ดองดองนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยปลานิล ส่ำ 3 นิ้วนะพี่น้อง ส่ำ 3 นิ้วนี่ละ ปลานิลเพิ่นกะ เจ๊เพิ่นได้ตัวที่ 4 ละพี่น้องเอ้ย ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ละ เดี๋ยวเพิ่นได้ละ โอ้ ได้ปลานิลพี่น้องพู้น โอ้ ได้ปลานิลพี่น้อง โอ้ ได้ปลานิลแล้ว ได้ปลานิล ได้ปลานิลพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ฝนตกนะครับผม ฝนตกทั้งวันเลย เพิ่งจะมีแดดออกครับ มีแดดออกก็เลยออกมาชมทุ่งนาครับผม ออกมาชมทุ่งนาก็บังเอิญมาเจอพี่ๆ น้องๆ กำลังทำกิจกรรมฟิชชิ่งนะครับ การตกปลานะครับ การตกปลา การตกปลาเนี่ยต้องใจเย็นๆ นะครับ เป็นเลิศจอบเหิงแล้วบ่ เหิงแล้ว ปลากินเบ็ดอยู่บ่
บ่
มีกิน มีเห็นบ่อีหลา ได้จักตัวละอีหลา หืม
ตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวเดียวสำเลอ
ไปเบิ่งเอา
แล้วเหรอ ป้าบุ้มละผู้
โอ้ ต่อ
บุ้มละ
ก็เดี๋ยวเราเก่ง
ได้ถุงเนี่ยบ่อีหลา ป้าก็ดูหนักหนุนดีเนาะ ปลานิล โอ้ ปลานิล โอ้ ปลานิลสามโต ส่วนได้ปลานิลสามโต อันนี้ได้ปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ย หลุด ฮ่าน เฮ็ดของเพิ่นหลุดแล้วบัดนี้ แล้วปล่อยปลาเพิ่นได้บัดนี้ฮะ อันนี้ได้อีกตัวหนึ่งละ โอ้ ได้อีกตัวหนึ่งละ อันนี้ได้อยู่ จอบ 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 <laughs> มาจอบ จอบบอน <laughs> เฮ้ย เพิ่นคือสบายแท้ เสมอเกยแท้นะฮะ เฮ้ย เพิ่นเลือกกับเพื่อว่าเพิ่นเนาะ สบายจนเก้าอี้เพิ่นนี่ แม่นอยู่บ่ เอ้ย เว้าคือ เอาเก้าอี้อื่นมานั่ง เอาเก้าอี้อื่นมานั่ง เถอะแล้วบ่ฮะ
อีบ่โอนมันยังบ่มาฮอด เอาเก้าอี้เพิ่น
แม่นบ่
เออ กระจายเงิน
แม่นบ่ จ่ายหลายส่ำเลอ
49 39 เนี่ย
เท่าไหร่ก็
1 บาท
1 บาท ค่าเช่าเก้าอี้นี่ฮะ
บ่ได้เช่า
บ่ ค่าพี่เหลือสาย 1 บาทครับ
ค่าเก้าอี้
<laughs> มันเพ้อนะ อันกำลังซิดเบ็ดอยู่นะ ฮะ
แล่
แล่ แล่ใดเนาะบัดนี้
แล่ตะมา
แล่ตะมา เพิ่นติดได้อยู่บ่ ติดอยู่บ่หั่นเนาะ
โอ้
อ๋อ แต่พุ้นก็จอบอยู่ มันเพ้อจอบอยู่ละหันพัน
ตะกอมอง
เอาพันมอง
เขาลงมองบ่
เออแล้วครับ เขาลงเบ็ด
ลงเบ็ดคือเดียว เขาลงเบ็ดคือเดียวเนาะ น้องบ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
มีเสียง
บ่ได้ไปก็เลยมาจับเบ็ด
มากระดิ่ง มากระดิ่ง
ติ๊กบอก ติ๊กบอก คือเสียงดังแท้มึงนะ ไปเบิ่งเพิ่นกันนะ เพิ่นคือเสียงดังแท้เนาะ ปลากินเบ็ดอยู่บ่ค่ำนี้ เพิ่นเสิร์ฟเบ็ดกับพี่น้อง เบ็ดเพิ่นหลายๆ เพิ่นเสิร์ฟเบ็ด ทมละมาบ่ครับอันนี้
ครับ ทมละมา
ทมละมาเนาะ เสิร์ฟเบ็ด เอาเหยื่อปลอมเนาะ บ่แม่นเหยื่ออันนั้น เบ็ดอันนี้ก็ต้องใช้เหยื่อปลอม โอ้ เพิ่นมีกระดิ่งพร้อม กับมันเถอะ มันกระดิ่ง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 เนาะ
ครับ
มันเขย่า ดิ่ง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  นี่ครับวิธีการ เราก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้านะครับ เราก็ไปอยู่ที่อื่น เราก็ นี่ครับ จะมีที่ปักเบ็ดครับผม ที่ปักเบ็ดนะครับ สมัยนี้เราใช้เบ็ดกันแบบนี้แล้วนะครับผม โบราณไม่มีนะครับ โบราณใช้เบ็ดคันไม้นะครับ ใช้เบ็ดคันไม้ แล้วก็โยนเบ็ดไปแล้วก็แค่มาตั้งเบ็ดไว้ครับผม แล้วก็เอากระดิ่งใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าปลากินเหยื่อก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับ เราก็จะได้มาอยู่ เราก็ไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ เนี่ยครับผม ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลากันไหมครับ ปลาจะติดเหยื่อกันไหมนะครับผม ก็ไปรอลุ้นกันนะครับ ตกปลาต้องใจเย็นๆนะครับ กว่าปลามันจะกินเหยื่อ จะติดเหยื่อนะครับผม ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าปลาจะกินเหยื่อไหม ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆ โอ้ย ลุ้น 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 โอ้ย โอ้ย ลุ้นละบ่ ลุ้นละบ่ หือ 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 ลุ้น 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 ท่านผู้ชมลุ้น ท่านผู้ชมลุ้น ลุ้น ลุ้น เอ้า เป็นเริ่มลุ้นบ่ มันมีติด
ก
ำมันก็ตีนี่แหละ
แม่นบ่ โอ้ แต่พุ้นก็มี
ไปนั้นได้
อุตส่าห์ได้ลุ้นกับพี่น้อง เมื่อกี้นี่กิ้ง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 นะ กิ้ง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  ปลาหลุดซ้ำพี่น้อง ปลาไม่กินเหยื่อ
ลืมรหัส
มาลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับท่านผู้ชม มาลุ้นกัน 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 ลุ้นกัน ลุ้นกัน กระต้า ถ้าเอาเสื้อปลาบ่ <laughs> จะลุงน้อย แล้วไปตึ้งกันเลยจะลุงน้อย
บอกปลาซิวรุ่นๆ ปลาจะมีพึ่งขึ้น
บ่ มี โอ้ เมื่อวานนี่จะออนให้หนองไผ่จนปลาขาวขึ้น
บ่
ถ้าหนองไผ่ ปลาขาวขึ้นเมื่อวานนะ
นี่หัวจิก
โอ้ หัวจิกนะครับ เหยื่อปลอมนะครับท่านผู้ชม เหยื่อปลอมนะครับผม เหยื่อ ผมไม่เป็นนะครับ <laughs> ผมไม่เป็นครับ ให้ลุ้นได้ลุ้น ให้ลุ้น ให้ลุ้นได้อยู่ครับ ให้ลุ้นได้อยู่ครับ มันเพิกกันอยู่แล้วฮั่นหา
ไปเลย
ฮั่นเหรอ
เขาพันน้อง
ฮะ
น้องไก่โอ
มีหูจักอีหละนี่ก็ดี <laughs> ว่ามากันมีหูจักเพิ่น <laughs> ว่ามากันมีหูจัก กันเพ้อย้อนหลังไป 30 กว่าปีนี่มีหูจักหลัง 33 ปี <laughs> มีหูจัก มีหูจัก โอ้ย ถ้าลุ้นนะครับพี่น้อง ถ้าลุ้นเยอะเลยครับพี่น้องเด้อ มีอยู่บ่ฮะ ถืออยู่บ่ฮะ ลุ้น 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 พี่น้องลุ้น ลุ้น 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 พี่น้องลุ้น โอ้ เดี๋ยวเพิ่นกำลัง เพิ่นกำลัง เอา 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 ได้ไปแล้วฮะ ได้ไปแล้วฮะ เอามองบ่ โอ้ ถือ โอ้ ปลานิล โอ้ ปลานิลมีเยอะปลาเหลอ ปลานิลก็บินได้พี่น้องเออ บินโยนโยนโยนมา <laughs> ปลานิลบินมาแล้ว ผมบินมาแล้วพี่น้อง ปลานิลบินมาแล้ว เอา บินมาแล้ว เอา ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวเดียวเนาะ
เอาบ่เป็น
ได้ตัวเดียว โอ้ ใหม่พี่น้องเออ เพิ่นเอาหัวอาหารไปแขวนเสื้อพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ไปเสื้อเอาเบ็ดไปตั้งไว้ เอาเบ็ดไปตั้งไว้ เพิ่นก็ลงไปเซยแล้วเบิ่งนี่พี่น้อง เพิ่นก็ลงไปเซยแล้วพี่น้อง โอ้
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ถ้ามันเคยเห็นเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็ดี ผู้ค้าก็ดี ผู้ค้าก็ท่อมมาเคยเห็นนี่แหละ ก็เราควิดตูมไปแล้วเบิ่งเนาะ เอาควิดตูม วีด ตูมไปแล้ว เอาบุ้ม เอาเสียบไว้ เอาเสียบไว้
หลายๆ เดียวบ่
เอาเสียบไว้ เสียบไว้ เอาน้ำเผาบ่นี่ อีหล่าแซ่บบ่น้ำ มีแซ่บ นั่น เอ้า แซ่บแล้วว่าน้ำหาอีหล่า นั่นล่ะเนาะ
บ่แซ่บ
แซ่บแล้วว่า พูดผู้เอาสิหัวเปิ้น โอ้ย ถือเจอขนาด เฮ้ย <laughs> ลองใหม่ดูฮะ
ลุงตู่ ลุงตู่อยู่ไหน อยู่ไม่ไกล ไม่ไกล อยู่ลงไทยต่างชาติ
แม่นบ่ ร้องกันเลยอีหา มันเป็นเลย มันเป็นร้องจนจบฮะ อีนาง
เรียกลุงตู่เลือกลงไทยต่างชาติ
ติ โอ้ ใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อครับ น้องโน้ตใส่เหยื่อครับ น้องโน้ตใส่เหยื่อครับ
เซ็กโจรอันนี้กะ
แม่นบ่ โอ้ย โจร น้องโน้ต น้องโน้ตกำลังใส่เหยื่อครับ น้องโน้ตใส่เหยื่อนะครับ เอา ลุ้น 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 โอ้ เอา ส่วนอีกตัวนึงมันในเหยื่อ เอา ปันเซอร์ เอา เอา ปันเซอร์ เอา ปันเซอร์ เอา โอ้ เอา
จะยันนะดิ
ให้พี่เหรอ
จะยันมากให้กินน้ำ
แม่นบ่ เออ พลายัน
เจ้าเฮ็ดหยัง
นะ
ไม่เหรอนะเจ้าเฮ็ด
เดี๋ยวหาติงงอแงงงอแงงงอแงกแล้วฮะ เดี๋ยวหาติงงอแงงงอแงงงอแงกแล้วฮะ เดี๋ยวหาติงงอแงงงอแงกงอแงกแล้วฮะ เอา ติงงอแงงงอแงงงอแงกแล้วฮะ ไปเบิ่งนกพี่น้อง ไปลุ้น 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 พี่น้อง ไปลุ้น พี่น้อง ไปลุ้น พี่น้อง ไปลุ้น โอ้ย ปลาซิวกับปลานั้นบ่ ลุ้น ลุ้นน้องโน้ต ลุ้นน้องโน้ต ลุ้นปลานะครับ มาลุ้นน้องโน้ต ลุ้นปลานะครับ มันติดอยู่บ่นี่ ติดอยู่บ่โน้ต ติดอยู่นะมาติบ่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ก็ไม่รู้เนาะ น่าจะตัวน้อยหมุนลอยๆ กันนี่เสือไม่มีสู้เบ็ด เดโอ ได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ ได้ปลานิลครับพี่น้อง โอ้ ได้ปลานิลพี่น้องเอ้ย น้องได้ปลานิล เอาปลดอีหล่า อีหล่าปลดเนาะ อีหล่าปลดเนาะ มาลุ้นกันนะครับ ได้ปลานิลนะ ก็มีแต่ปลานิลครับผม ปลานิลตัวไม่โตครับ ตัวเท่าฝ่ามือครับผม อันนี้ก็ เอาไป
กินข้าวมือเลยเปล่านะ
เอา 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 ปิ้วไปแล้ว ปูนไปปูนพี่น้องปูน ปิ้วไปปูนพี่น้อง โอ้ ไปแล้ว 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 เพิ่นกำลังกดปลดปลาครับพี่น้อง เพิ่นกำลังปลดปลา ปลานิล กำลังปลดปลาพี่น้องเอ้ย
ทิ่มอยู่ในพื้นน่ะนะ
เอา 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 ปิ้วไปแล้ว เอา ไป
ให้กิน
โอ้ ไปแล้ว
ลูกเป๊ะเลยตัวนี้
ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้ว ตัวที่ห้าแล้วพี่น้อง ได้ตัวที่ห้าแล้ว
มึงตามมึงได้นะ บ่โอนก็ได้
ได้ตัวที่ห้าแล้ว
มันเจี๊ยบเลย มันเจี๊ยบ
ได้ตัวที่ห้าแล้วพี่น้อง ทางปุ้นกำลังหมุนลุยๆ ลุยๆ อยู่ โอ้ สองคนทางปุ้นก็ดี ทางปุ้นก็สองคน มื้อนี้ฝนตกคนเรามีหลายครับ คันมื้อเริ่มมันแดดแอ้วนี่ มันฝนมีตกสักคนน่ะหลายอยู่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตก แดดท่วมละอ้อนี่ระเบ้อพี่น้องเอ๋ย แดดท่วมละอ้อ เดี๋ยวนั่งเฝ้าเบ็ดละบัดนี้ก็ดี นั่งเฝ้าเบ็ดละพี่น้อง ติด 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 ติด
แล้วปกติแห้งเลย
เอา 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 ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 แม่นอยู่บ่อีหล่าปลานวลจันทร์ฮะ เห็นไหมปลาเข็งน้อยใส่บ่อีหล่า
สี่โตผู้ได้บัก
แม่นบ่
มาไม่แซ่วัดนะ
แม่นอยู่บ่อีหล่า
ไม่เดี๋ยววะ
แม่นอยู่บ่อีหล่า มึงแน่พวกพี่น้อง ไว้ลุ้นนำ ลุ้นนำ ลุ้นนำ เพิ่นได้ปลาไปเลยเด้ ปลานิลเยอะบ่ ปลานิลเยอะบ่ โอ้ เออ ตัวเยอะอยู่ อ๋อ ตัวเยอะอยู่พี่น้อง อ๋อ ตัวเยอะอยู่ ซ้ำฝ่ามือนี่พี่น้อง ซ้ำฝ่ามือนี่
ไซโล
ซ้ำฝ่ามือนี่ โอ้ย มันนี่เยอะพี่น้องเอ้ย คันมีเนี่ยซ้ำสองฝ่ามือนะเนาะ ไปแล้ว ลุ้นแล้วบ่ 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 ติดอยู่บ่ ติดอยู่บ่ ลุ้นบ่
ลุ้นละ
ลุ้นแล้ว
บ่ติด
โอ้
เปิดเบรกโลมโพด
บ่ โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย มีติด มันกินเยอะแล้ว
เจ้า เจ้า
ปู ปู ปู
ไปไหมฮะ
แม่นบ่
กินแล้วบ่ได้
กินแล้วบ่ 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 โอ้ย ลุ้น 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 ลุ้นพี่น้อง มาลุ้น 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 มาลุ้นอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ลุ้นอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง มาลุ้นอีกเทื่อนึงครับ มาลุ้นอีกทีหนึ่ง เอา มีปลาเอิ้นแล้วมีแต่ปลานิลเนาะ ปลาค้อ ปลาดุก เออ ก็มีเนาะ ถ้าไม่มีกินเหยื่อบ่ ไม่มีกินเหยื่อเนาะ ปลาไม่กินเหยื่อ ปลาไม่ติดเหยื่อ ลุ้นในป่าไปได้พี่น้อง เอ้ย เบิ่งเลย มาลุ้น มาลุ้น เดี๋ยวลอยลองแรงลองแรงมาเลยพี่น้อง ปลานิลคือเก่า นี่ปลานิล โอ้ ปลานิล นี่พี่น้องได้ปลานิลแล้ว ปลานิลลอยฟ้า ปลานิลลอยฟ้า พี่น้องบินวงวงเวงมาแล้ว บินวงเวงมาแล้ว แกว่ง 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 เอาแกว่ง แกว่ง วีด วีด <laughs> เอา หนึ่ง สอง สาม ชิว เอาไกลอยู่ ไกลอยู่ ไกลอยู่ เออ ไกลอยู่ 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 ซิดเบ็ดครับพี่น้องเอ้ย ซิดเบ็ด ตกปลานะครับ ตกปลานะครับ เรียบร้อย
มันแม่นอันนั้น
ติดละ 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 ติดอยู่บ่ ติดอยู่บ่ โอ้ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ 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 อยู่ อยู่ ได้อยู่ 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 โอ้ ได้ปลานิลพี่น้อง บินวงๆ มาเลยพี่น้อง โอ้ บินวงๆ มาเลยพี่น้อง ปลานิลบินวงๆ มาเลยพี่น้อง โอ้ ปลานิลลอยฟ้า <laughs> ปลานิลลอยฟ้า <laughs> ปลานิลลอยฟ้า บินวงๆ มาแล้วพี่น้อง ปลานิลลอยฟ้าบินวงๆ มาแล้ว ติดอยู่ปะโต <laughs> ติดกิ่งไม้ ติดกิ่งไม้ โอ้ ติดกิ่งไม้ คือมันเอาอหลี เห็นเขาได้อยู่ เห็นเขาได้อยู่
ได้ตัวเดียวติ
มองมันยุ่งมันเหยิงมาแล้ว
มองมันยุ่งมันเหยิง มองมันยุ่งมันเหยิงหมดละ
ห้าตัวนี้โอนตั้งแปด
เดี๋ยวหกเอง
มันเนี่ยผู้พี่น้อง
อย่าเอามันต้อยขาเด้อเด้อ
เอาไปต้อยขา
คุณเราเป็ดนี่แล้วคุณจังมือ
รอขั้นเบ็ด
กูก็เล่นมาไปแล้วเยอะมากเลย ท้องมาแล้วบอกมาที่โทรมาแล้วพอมาแม่ก็สิ
จะกินขนมเด้อ
มาดูอีกมุมนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> มาดูอีกมุมนี้นะครับ มีเบ็ดตัวนี้มีสองขั้นนะครับ ตัวนี้อีกสี่ขั้นนะครับ กำลังรอลุ้นนะครับ ว่าปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่า ก็มารอลุ้นกันนะครับ หนองน้ำลึกนะครับผม หนองน้ำลึก ก็มาลุ้นกันนะครับ ลุ้นเบ็ดน้องจุ้ยนะครับ มาลุ้นเบ็ดน้องจุ้ย น้องจุ้ยเพิ่งมานะครับ น้องจุ้ยเพิ่งมา เอามาสามขั้นนะครับ เอามาสามขั้น ปลาจะได้ติด น้องจุ้ยบอกว่าใช้เหยื่อธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้เหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อธรรมชาติก็คือ ขี้กระเดิน หรือว่าไส้เดือนนะครับ ขี้กระเดือนหรือว่าไส้เดือนนะครับ วันนี้คนไม่ค่อยมาเยอะนะครับ วันเสาร์ที่ถึงจะมาเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกด้วยแล้วก็เลย ไม่ค่อยมีใครมานะครับคาดว่าตอนบ่ายๆน่าจะมีอีกนะ คิดว่านะ
มาเรื่อย
มาเรื่อยๆนะครับ ว่างๆก็มาเรื่อยๆกันนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับผม อันนี้ก็ ต้องใจเย็นนะครับตกปลานะครับ ต้องใจเย็นแต่ใจร้อนไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆค่อยๆนั่งเฝ้านะครับผม ค่อยๆนั่งเฝ้ากันนะครับ น้องจุ้ยกำลังใส่เหยื่อครับผมกำลังใส่เหยื่อแล้วน้องจุ้ย ใส่เหยื่อแล้วครับ ใส่เหยื่อเสร็จแล้วก็จะเวียงนะครับ เวียงไปแล้วหนึ่งอันนะครับ มารอลุ้นน้องจุ้ย รอลุ้นน้องจุ้ยใส่เหยื่อธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เหยื่อปลอมนะครับท่านผู้ชม